สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ห้า กับ แปด ตัวรองนะ ก็ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดเอาเด้อ แต่เราก็เขียนให้ตามนี้แล้วเนาะ หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด สามแปดหก สามหกศูนย์ ห้าแปดหก แล้วก็หนึ่งสามห้านะคะ จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด นะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือหกกับเก้า ตัวรองก็คือเจ็ดกับศูนย์ ก็หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสาม สี่หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่ง จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์ หกหกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ จับคู่เอาเด้อ นี่ทั้งสองแนวทางนะ อย่าลืม เอาไปซื้อลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคีได้เด้อ จับคู่ใส่กันเอานะคะ ทั้งสี่แนวทางเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆทุกแนวทางนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ